สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พามาแกะกล่องรีวิวนะครับ คันเบ็ดคันชิงหลิวนะครับ ที่สั่งมาใน ลาซาด้า นะครับ ด้วยงบประมาณไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ จะเป็นยังไงตามชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอแกะกล่องก่อนเลยกันนะครับ ด้านในก็จะมี นะครับถุงลมเข้ามา ก็ถือว่าแพ็ค แพ็คของได้ดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ นะครับ มีซองแถมมาด้านในด้วยนะครับ กลางดูนะครับ ก็ ตรงด้ามจะเป็นคล้ายๆรัดหวายนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหวายหรือเปล่านะฮะ อาจจะเป็นพลาสติกนะครับ เขียนสเปคไว้นะครับ บอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ ตามสเปคนะครับ เดี๋ยวก็ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีกี่ท่อนนะครับ ท่อนด้ามหนึ่งท่อนนะครับ นี่ท่อนที่สองนะครับ เป็นเกลียวนะครับ เป็นแบงค์เกลียวนะครับ ท่อนที่สามนะครับ ท่อนที่สี่นะครับ ท่อนที่ห้านะครับ ทั้งหมดห้าท่อนนะครับ ห้าท่อนนะครับ ผมก็จะลองวัดดูนะครับ ว่ามันจะยาว หนึ่งร้อยแปดสิบจริงหรือเปล่า ผมคิดว่ามันไม่น่าจะถึงนะครับ เพราะมันห้าท่อนเองนะฮะ ได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวตามชม ในช่วงที่รีวิวแล้วกันนะครับ เอาไปทดสอบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียม อุปกรณ์นะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้เวลาทดสอบแล้วนะครับ ก็ตามชมแล้วกันนะครับว่า action จะเป็นยังไง ก็ test ที่บ่อที่นาเลยนะครับ ตามชมครับอืม อืม นิ่งนิ่ง นิ่ง นิ่งนิ่งโอ้ ตัวนี้สู้ครับ ตัวนี้สู้ ละ อืมอืม อือหืออือหือวิ่งครับวิ่ง วิ่ง วิ่ง อืม ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับ action นะครับ ใช้เล่นปลาเล็กๆนะครับ สนุกดีครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็ความสวยงามนี้ผมให้เต็มเลยครับ ให้เต็มสิบแล้วกันนะครับ สำหรับด้าน action นะครับ action นี่ อาจจะโค้ง ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ให้สักแปดนะครับ สักแปดแล้วกัน สำหรับราคาไม่เกินสองร้อยบาทนี้ผมคิดว่าคุ้มนะครับ สวยงามนะครับ action ก็ใช้ได้นะครับ ตกปลาปลาเล็กปลาน้อยนี่โอเคเลยฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ยังไงฝาก กด subscribe นะครับ กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ